วันนี้พลังงานรอบตัวคุณกำลังเคลื่อนไหวอย่างแปลกประหลาด มีบางอย่างที่ซ่อนอยู่ระหว่างเงาและแสง และมันจะเปลี่ยนวันของคุณไปทั้งวัน คำทำนายลับเฉพาะคนเกิดวันจันทร์ ความรักคนโสดจะเจอคนที่ทำให้หัวใจเต้นแรง แต่ความสัมพันธ์ต้องเก็บเป็นความลับไปก่อน การงานมีงานที่ต้องทำอย่างเงียบๆเพื่อให้สำเร็จโดยไม่มีใครขัดขวาง การเงินมีรายจ่ายที่มาแบบไม่คาดคิด แต่ก็ได้รายรับลับๆเช่นกัน สุขภาพ ระวังอาการปวดหัวหรือเวียนหัวจากความเครียด เรื่องลับเฉพาะที่คนอื่นไม่รู้ มีคนกำลังพูดถึงคุณในทางลับหลัง ไม่ใช่เรื่องร้ายทั้งหมด สิ่งที่ต้องระวังในวันนี้ การตัดสินใจที่เร่งรีบเกินไป สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัน พระพุทธรูปปางห้ามสมุทร เคล็ดลับเสริมพลังดวง พกเหรียญเงินหนึ่งเหรียญติดตัว ติดตามดวงลับเฉพาะวันเกิดได้ทุกวันที่ xStoriesTeller เพราะบางเรื่องไม่ใช่ใครก็รู้